จากฉลามวาฬที่ใจดีไม่มีพิษภัยสู่ฉลามขาวจอมโหดเฟรันตอเรสซัดประตูชัยพาบาร์ซ่าผ่านเข้าไปนัดชิงโคปาเดเลไปเจอกับทางเรอ้าวต้องไปชิงกันอีกแล้วเหรอครับพี่ๆโอ้ยรักกันจริงๆเลยนะฤดูกาลนี้เนี่ยเจอกันไปแล้วตั้ง2นัดเนี่ยโดนยิงขนาดนี้ไม่กลัวอีกเหรอโอ้หยอกหยอกหยอกและไหนๆแล้วนะครับก็ขอพูดถึงอินเตอร์ไมอามี่ที่บุกไปแพ้ LAFC 0-1 แบบสู้ไม่ได้เลยด้วยนะครับทั้ง2ทีมเล่นกันยังไงเดี๋ยวไปคุยกันเลย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับศึกโคปาเดเรรอบรองชนะเลิศระหว่างแอตมาดริดกับทางบาร์เซโลนาโดยเมื่อคืนนี้นะครับบาร์เซโลนามาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมเลยเชสนี่ยืนเฝ้าเสาครับแผงหลังเนี่ยก็ใช้เปาคูบาซี่กับอินยิโกมาติเนสยืนเซนเตอร์กุนเด้กับบาเด้เนี่ยก็เล่นวิงแบ็กซ้ายขวากันไปเปรดี้เดยองก็เป็นคู่กลางเลยครับส่วนตัวรุกใช้เป็นยามาลยืนฝั่งขวาราฟินญาฝั่งซ้ายแล้วก็กลางรุกเป็นเฟมินโลเปสและหน้าเป้าวันนี้นะครับก็ส่งทางบัตรซิกเกอร์เฟรันฉลามขาวตอเลสลงตัวจริงแหมชื่อยาวจริงๆนะครับเพราะหนุ่มคนนี้นี่เขามีของนะส่วนทางแอตมาดริดก็จัดชุดใหญ่มาเหมือนกันเลยครับโดยใช้แผน 5-3-2 นะโดยตัวเด่นก็ลงกันครบเลยครับคริสมานอันวาเลสเดปอยอเลนเต้เลน็อกมองแล้วก็ลูกของซิมิโอเน่เฮดโค้ชของทางแอตมาดริดนั่นเองนะครับแล้ววันนี้เนี่ยก็กะมาในแผนที่กะอุดให้บาร์ซ่าเนี่ยเล่นเกมบุกไม่ออกนะฮะโดยในครึ่งแรก Atletico Madrid ของทางดิเอโกซิมิโอเน่นะครับก็เปิดเกมอย่างดุดันเลยนะตั้งใจจะกดดันบาร์ซ่าตั้งแต่ต้นเกมครับแถมมากับการเล่นหนักแล้วก็ pressing ที่สูงมากๆหวังว่าจะทำลายจังหวะการเล่นของบาร์ซ่าซะให้ได้เลยแต่เกือบจะต้องเหลือเพียงแค่10คนตั้งแต่ต้นเกมแล้วเลยครับเพราะว่าทางเซซ่าอัสปริกุเอตาแล้วก็ทางโรดิโกเดปอเนี่ยเข้าสกัดราฟินญาอย่างรุนแรงครับโชคดีที่กรรมการเนี่ยไม่ให้ใบแดงนะแม้ว่าจะมีการไปเช็ค VAR แล้วก็ตามนะแต่ให้พูดกันตรงๆเนี่ยมันควรเป็นใบแดงจริงๆฮะโดยเฉพาะจังหวะของอัสปริกุเอตาเนี่ยโอ้โหขาสูงมากอ่ะมันยกไปสูงนะทุกคนคิดว่าเป็นใบแดงไหมฮะแต่ถ้าสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าควรเป็นใบแดงถ้าใครคิดว่าไม่แดงก็ลองคอมเมนต์มาก็แล้วกันนะครับหรือใครคิดว่าแดงก็บอกกันได้แต่ก็อย่างว่าเลยครับกรรมการเนี่ยก็ดูอยากจะเห็นบาร์ซ่าแพ้เหลือเกินนะไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะคือมันเหมือนแบบไม่อยากให้บาร์ซ่าได้แชมป์อ่ะบางทีอ่ะก็คือแฟนบาร์ซ่าก็แอบจะรู้สึกนะเพราะช่วงหลังๆมาเนี่ยกรรมการแบบไม่เป็นงานเลยนะเนี่ยทั้งในลีกแล้วก็ในบอลถ้วยเนี่ยเป่าก็ได้หัวกล้วยจริงๆ ทีนี้มาต่อกันนะครับซึ่งหลังจากที่จังหวะที่พูดไปเนี่ยความจริงแอตมาดริดมันต้องสลดแล้วก็เล่นเบาลงใช่ไหมฮะแต่เปล่าเลยแม่งเล่นเหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะกรรมการมันไม่ให้ไงมันก็ยิ่งเล่นแรงยิ่งเล่นแรงเรื่อยๆพวกกูก็น่วมไปน่วมไปนะจนเป็นทางฝั่งบาร์ซ่านะครับก็เริ่มที่จะตั้งเกมได้ก็ใช้ความพยายามในการต่อบอลที่แม่นยำบีบให้แอตมาดริดต้องถอยไปรับลึกนะฮะซึ่งก็ได้ผลด้วยนะครับจนนาทีที่ 27 นะบาร์เซโลนาเนี่ยมาได้ประตูแรกเลยครับในจังหวะนี้เนี่ยเป็นทางยามานะรับบอลจากทางราฟินญาก่อนจะแทงทะลุช่องขึ้นไปด้านหน้านะครับเฟรานตอเรสที่เห็นว่าน้องแทงมาให้ก็วิ่งตามไปเก็บด้วย skill กระหายเลือดนะแล้วก็ซัดด้วยขวาเข้าที่มุมเสาเหลาไป1ประตูนะครับได้ว่าเฉียบขาดทั้งการจ่ายและการยิงครับสุดเกินโอ้ยพ่อหนุ่มคนนี้เขาเก่งจริง แล้วหลังจากนั้นนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยก็มีโอกาสยิงอีกหลายครั้งเลยครับแต่ก็จบสกอร์กันแบบไม่คมเลยเอาจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสได้ยิงหลายครั้งนะครับแต่ก็จบกันได้แบบไม่ดีอ่ะนะซึ่งมันก็พอเข้าใจได้แหละเพราะกองหลังเขาก็ทำได้ดีนะครับแต่บางทีแม่งก็แบบอยากให้จบคมกว่านี้นะส่วนทางแอตมาดริดนะครับก็เริ่มที่จะเล่นหนักขึ้นเรื่อยๆนะทำให้มีใบเหลืองเกิดขึ้นหลายใบนะครับไม่ว่าถ้าเอามาเรียงกันนี่ต่อเป็นรถไฟเลยนะครับทำให้เกมในสนามเนี่ยมันเริ่มที่จะตึงๆและแฟนบอลอย่างพวกเราที่นั่งดูผ่านจอนะครับก็ตึงพอสมควรแต่สุดท้ายนะครับก็จบครึ่งแรกไปโดยที่บาร์เซโลนาเนี่ยยังเป็นฝ่ายที่คุมเกมได้อยู่ครับจนในช่วงครึ่งหลังเลยครับซิเมโอเน่เนี่ยก็มีการแก้เกมโดยการเปลี่ยนตัวผู้เล่นถึง3คนเลยนะครับแล้วก็มีการปรับแผนการเล่นเป็น 3-4-3 เพื่อกะว่าจะมีเกมรุกที่ดุดันขึ้นอะไรแบบนี้นะซึ่งไอคนที่เปลี่ยนตัวลงมาเนี่ยมันต้องพูดถึงเลยเพราะหนึ่งในนั้นมันคือซอลอสครับมืออีกแล้วเหรอโอ้โหลงมาแล้วก็เห็นผลซะด้วยเพราะว่าแอตมาดริดนะครับเริ่มเล่นได้ดีขึ้นจริงๆมีจังหวะบุกที่มากขึ้นแล้วก็เกือบตีเสมอได้ในนาทีที่51นะครับแล้วก็เป็นเขานั่นแหละซอลอสมืออีกแล้วดีนะที่ลูกนั้นเนี่ยแม่งหลุดไปมันเจอกับเชสนี่นะครับแต่ก็ยิงพลาดโอเคแบบคือมึงลงมามึงกะยิงกูเลยอะเก่งแต่กูจริงๆและทางฮันซี่ฟิกที่เห็นแบบนี้นะครับก็ตอบโต้ด้วยการส่งโรนัลโดโฮเอริกกาเซียนะครับลงมาเสริมในแนวรับนะครับแล้วก็กะจะตั้งใจว่าจะรับมือกับลูกกลางอากาศของแอตมาดริดด้วยเพราะว่าอันตรายเหลือเกินนะและก็แม่งอีกแล้วครับซอลอสนะมายิงประตูในทีที่70แต่โชคดีจังหวะนั้นเป็นจังหวะล้ำหน้านะครับแหมมึงเก่งจริงมึงกะจะยิงแต่กูเนี่ยซอลอสโอ้โหแล้วหลังจากนั้นนะครับบาร์ซ่าก็เริ่มที่จะเล่นเกมรับมากขึ้นนะซึ่งหลายคนก็มีบ่นตรงนี้นะแต่ต้องเข้าใจหน่อยนะครับมันเป็นเกมบอลถ้วยด้วยแล้วต้องเก็บแรงนะคือคุณจะให้นักเตะไปวิ่งแบบโอ้โหอย่างนี้ไม่ได้เพราะมันมีเกมเหลืออีกเยอะเลยนั่นแหละครับแล้วสุดท้ายแอตมาดริดก็ทำประตูเราไม่ได้นะเพราะว่าเราเนี่ยเล่นเกมรับดีจริงๆนะแล้วก็เป็นทางฝั่งบาร์เซโลนานะครับที่บุกมาเอาชนะแอตมาดริดแบบเฉือนเลยนะ1ประตูโอ้โห ถือว่าเป็นเกมที่แบบโอเคก็ยังไม่แย่เท่าไหร่นะแล้วก็จะเป็นการผ่านเข้าไปเล่นนัดชิงโคปาเดเลกับทางพรีชุดขาวผ่องเป็นยองใหญ่นะครับซึ่งนัดนี้เนี่ยบาร์เซโลนาเล่นได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะผมกล้าพูดเลยคำนี้เพราะว่าการครองบอลก็ดีกว่าคุมจังหวะเกมก็ดีกว่านะมีเกมรุกที่อันตรายกว่าจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้ายได้ดีกว่าโดยมีโอกาสยิงถึง15ครั้งนะครับตรงกรอบ5ครั้งส่วนทางแอตมาดริดเนี่ยมีโอกาสยิง6ครั้งครับไม่ตรงกรอบเลยก็จะมีจังหวะแค่ซอลอสยิงเข้าเลยครับแต่จังหวะนั้นมันล้ำหน้านะเขาก็เลยไม่นับนะส่วนกองหลังบาร์ซ่าเนี่ยก็ทำได้ดีกว่าครับซึ่งเกมนี้นะครับมันสามารถสะท้อนให้เห็นถึงสไตล์การเล่นของบาร์เซโลนาที่เน้นการครองบอลและก็สร้างสรรค์โอกาสได้ดีกว่าในขณะที่แอตมาดริดเนี่ยยังขาดความเฉียบคมในเกมรุกและก็ยังมีช่องโหว่ในแนวรับฟอร์มตกจริงๆครับช่วงนี้ทุก6นัดหลังเนี่ยไม่ชนะใครเลยเนาะโอ้โหเรียกได้ว่าเซ็งเลยเซ็งแทนนะฮะแล้วถ้าจะให้ชมนักเตะเนี่ยผมคงต้องชมทุกคนนะครับเพราะว่าการเจอแอตมาดริดเนี่ยมันไม่เคยง่ายเลยนะแต่คนที่เด่นสำหรับผมเนี่ยก็คือลามินยามาลนะครับที่คอยสร้างโอกาสตลอดทั้งเกมแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือเฟรันตอเรสนะครับเพราะว่าเป็นชายผู้ยิงประตูชัยให้กับทีมนะแล้วก็มีหลายจังหวะที่ช่วยทีมได้ด้วยนะก็ถือว่าวันนี้ทำได้ดีนะครับทีนี้มาพูดถึงยามาลสักนิดนึงนะครับแม้ว่าจะมีบางคนเนี่ยไม่โอเคกับการเล่นของยามาลที่แบบเอ้ยติดยิงเองเยอะเกินไปหรือเปล่าทำไมบางจังหวะนี้มันควรจ่ายให้เพื่อนหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ ก็นะตอนที่น้องมันเอาแต่จ่ายไม่ยิงเนี่ยเราก็บ่นไอตอนที่น้องมันกล้ายิงยิงเยอะไปหน่อยเราก็บ่นต้องอย่าลืมนะครับว่านี่คือเด็กอายุเพียงแค่17 ปีเท่านั้นก็อย่าไปว่าอะไรน้องเยอะขนาดนั้นนะครับก็อาจจะบอกได้ว่าจ่ายบ้างนะหรือบางจังหวะยิงได้ก็ยิงอะไรแบบนี้นะให้กำลังใจน้องกันหน่อยนะครับส่วนทางบัตรซีเกอร์เฟรันฉลามขาวตอเลสเนี่ยคนนี้รู้มือครับเราไม่ต้องพูดเยอะอ่ะทุกคนพูดพร้อมผมก็แล้วกัน1 2 3เก่งเกินเฮ้ยในส่วนนัดหน้านะครับก็จะเป็นนัดชิงที่บาร์เซโลนาต้องไปเจอกับทางเรอัลมาดริดอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ไม่รู้ว่าใน UCL เนี่ยจะเป็นคู่นี้หรือเปล่านะจะเป็นศึกเอลกาซิโก้หรือเปล่านะนัดชิงเนี่ยแต่ก็ไม่รู้หรอกครับว่าบาร์ซ่าจะผ่านเข้าไปได้ไหมแต่มาดริดเนี่ยโอ้ยผ่านอยู่แล้วทีมเขาเก่ง15 สมัยการันตีอยู่ที่แขนเขาอยู่แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยการเชียร์บอลปีนี้มันน่าจะสนุกนะครับเพราะว่ามีเอลกาซิโก้ให้เราดูแน่ๆเนี่ยอีก2นัดนะครับส่วนใน UCL เนี่ยก็ต้องไปรอลุ้นกันนะครับก็ไม่รู้ว่าทางเรอัลมาดริดเนี่ยเขาจะมาล้างแค้นได้หรือไม่นะครับเพราะว่า2นัดก่อนเนี่ยโดนบาร์ซ่าไปยับเลยนะครับโดนคาบ้านไป4-0นะแล้วก็มานัดชิงบรรทุกอีก 5-2 นะครับก็9ประตูนะ2นัดก็ไม่รู้ว่าพี่เขาจะมายิงคืนกันหรือเปล่าเพราะช่วงนี้เห็นเนี่ยว่าเป้ฟอร์มดีวินิซิอุสก็ฟอร์มปังอะไรอย่างเงี้ย ก็รอดูกันไปนะครับไม่รู้ว่าจะมาย้ำแค้นหรือว่าจะเพิ่มสกอร์ให้กับบาร์ซ่านะครับก็ต้องรอดูนะส่วนใครเป็นแฟนมาดริดก็เชียร์กันไปนะส่วนแฟนบาร์ซ่าผมขอให้ทีมคุณแพ้ผมก็แล้วกันนะครับอันนี้เรามาต่อกันในส่วนของอินเตอร์ไมอามี่ที่บุกไปแพ้กับทาง LAFC 0-1 กันสักหน่อยกันแล้วกันนะไมอามี่วันนี้เนี่ยก็มาแบบชุดเต็มนะครับชุดใหญ่ลงครบเลยโดยเฉพาะเนี่ยมีการส่งคนที่ไม่ได้ลงเป็นตัวจริงมาสักพักแล้วด้วยนะครับก็มาในระบบ 4-4-2 นะโกเนี่ยก็ใช้เป็นทางอุสตาลีครับคู่เซนเตอร์เป็นฟาลคอนกับอันเลนอันบาเนี่ยยืนแบ็กซ้ายนะครับส่วนฝั่งขวาเป็นลูฮานบุสเกตกับไบรท์นะครับยืนเป็นแดนกลางซึ่งไบรท์ทำได้ดีนะวันนี้ผมชอบเลยพาฟาพิโคเนี่ยเล่นริมเส้นฝั่งขวาครับเซโกเบียฝั่งซ้ายและด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นทางโซเลสคู่กับลิโอเนลเมสซี่นะทีนี้เราก็มาพูดถึงรูปเกมกันเลยก็แล้วกันนะครับไม่อยากให้เสียเวลาเพราะมันไม่มีอะไรคือแบบเอางี้ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีเหมือนกันนะเพราะตอนแรกๆเนี่ยไมอามี่มันก็ดูอันตรายเลยครับมีการต่อบอลแบบติกิตะกะเลยนะเข้าทำกันสวยมากแต่ยิ่งเล่นเนี่ยยิ่งแย่ลงความอันตรายที่มีเนี่ยก็ลดลงไปเรื่อยๆแล้วครับเหมือนกับเวลานะเพราะว่านักเตะเนี่ยอายุเยอะกันใช่ไหมพอเล่นไปเรื่อยๆแรงก็หมดแรงก็หมดไปเรื่อยๆเนี่ยมันเป็น feel อย่างนั้นเลยจริงๆนะครับส่วนทาง LA เนี่ยก็เน้นเกมสวนกลับแล้วก็การเข้าทำที่รวดเร็วแหละครับเร็วในแบบที่ว่าเสือชีต้ากับสิงโตครับ LA เนี่ยก็เหมือนเป็นการใช้ความสดเข้าสู้นะครับส่วนไมอามี่ก็เหลือแต่ความเก๋าเลยครับและสิ่งที่น่าพูดที่สุดเลยก็คือระบบการเล่นของไมอามี่วันนี้เลยครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็เป็นในแบบที่ผมเคยพูดไว้ในไลฟ์สดอะไรแบบนี้นะใครอยากฟังเต็มๆก็ลองไปหาฟังกันได้นะเอาเฉพาะวันนี้นะการขึ้นเกมของไมอามี่เกิน 90% ผมกล้าพูดจะต้องเริ่มต้นที่เมสซี่เสมอไม่ว่าคุณจะทำอะไรวิ่งไปไหนมีบอลอยู่กับตัวเมื่อไหร่เนี่ยต้องมองหาเมสซี่ทันทีคือไม่รู้เป็นอะไรจะต้องจ่ายให้เมสซี่ตลอดบางจังหวะเมื่อก่อนเนี่ยกูก็เห็นมึงก็วิ่งไปเองกันได้แต่ทำไมทุกวันนี้ต้องมาหาเมสซี่เสมอครับคือผมเข้าใจนะเว้ยว่าการที่ให้บอลอยู่กับเมสซี่แล้วมันจะอันตรายกว่าการเข้าทำเองเนี่ยเข้าใจแต่ในเมื่อคุณรู้ว่าจ่ายเมสซี่แล้วดีกว่าฝั่งตรงข้ามเขาก็ต้องรู้เหมือนกันเพราะทุกครั้งที่เมสซี่ได้บอลนะครับจะมีนักเตะของทางฝั่ง LA เนี่ย 3-4 คนวิ่งมาประกบและรอซ้อนทันทีตัดภาพไปที่ทางแบบนักเตะไมอามี่คนอื่นเวลาได้บอลเนี่ยเขาประกบกันแค่ man to man 1ตัวมากสุด2ตัวไม่เกินนี้แต่พอเป็นเมสซี่ปุ๊บ2ตัว3ตัว4ตัวมาละโอ้แล้วเมสซี่จะเล่นยังไงอ่ะถามว่าเมสซี่เลี้ยงหลบได้ไหมได้ครับคน2คนอย่างเงี้ยได้แต่พอมันมีคนที่3คนที่4มาซ้อนเนี่ยเมสซี่ก็ไม่ไหวแล้วนะมันคือมันเกินไปกับคนวัยนี้อ่ะเมสซี่38แล้วอ่ะคือคุณไปหวังพึ่งอะไรเมสซี่ขนาดนั้นนะฮะและไอการที่แบบให้นักเตะอย่างหลุยส์โซเลสในวัย38จะ39เนี่ยวิ่ง press อยู่แดนบนอยู่คนเดียวอ่ะแล้วให้ไอ้นักเตะที่เด็กกว่าอายุน้อยกว่ายืนดูอ่ะมันทำไปเพื่ออะไรคือผมเข้าใจเว้ยว่าซัวเรสเนี่ยจะมีสไตล์การแบบวิ่งไล่บอลนู่นนี่นั่นนะแต่คือมันควรวิ่งกันทุกคนไหมอ่ะพอซัวเรสวิ่งอยู่คนเดียวอ่ะมันก็มีพื้นที่ให้เขาจ่ายบอลกลายเป็นว่าเล่นลิงชิงบอลซัวเรสก็เหนื่อยไปเรื่อยๆวิ่งทีจับเข่าทีวิ่งทีหายใจแบบต้องพักหายใจทีอ่ะคือแกเหนื่อยมากนะสงสารแกเลยอ่ะแบบไอ้เด็กๆที่ลงมาอย่างช่วงครึ่งหลังเนี้ยเคมาสกี้กับโรเบิร์ตเทเลอร์แม่งก็ยืนมองซัวเรสวิ่งไล่บอลบางทีต้องรอให้เมสซี่วิ่งพอบางทีเมสซี่วิ่งกับซัวเรสแม่งก็ไม่มีใครวิ่งตามเหมือนกันแล้วมันจะเป็นการ press บอลทำไมอ่ะมันจะไป press บอลเพื่อหรือไอ้พวกเนี้ยคือแบบจะบอกว่าซัวเรสวิ่งเองเมสซี่วิ่งเองเหรอมันก็ต้องแบบทำด้วยกันป่ะแม่งแบบปล่อยให้แบบบางคนทำอยู่นั่นน่ะแล้วผมก็เข้าใจว่าบางคนอาจจะแซวแบบว่าแหนมีเมสซี่ไม่เห็นดีเลยมึงก็ดูทีมนี่แม่งแบบอะไรวะอะไรก็จ่ายที่เมสซี่ก็โดนประกบ 3-4 คนแม่งก็จ่ายยัดอยู่นั่นน่ะเมสซี่จ่ายบอลไปแม่งจ่ายคืนมาเลยอย่างเงี้ยแบบมึงจะไม่ให้เมสซี่ไปรอยิงในกรอบเขตโทษบ้างเลยเหรอหรือยังไงมึงต้องให้เมสซี่เลี้ยงหลบเข้าไปยิงเองเหรอคือแบบนี้มันก็ไม่ไหวนะโหคือถ้าแบบเมสซี่อายุ36อะไรแบบนี้ผมยังพอแบบเข้าใจแต่นี่38แล้วมันเกินไปพ่อหนุ่มโอ้อะไรพวกเด็กๆนี่แม่งควรวิ่งเยอะกว่านี้นะครับนี่ยังไม่พูดถึงตัวริมเส้นนะที่แม่งอะไรก็ไม่รู้ครับเหมือนลงไปครบ11คนไอ้ฟาฟาพิโกเนี่ยคือไอ้บางจังหวะที่ควรวิ่งเนี่ยแม่งไม่วิ่งเว้ยแล้วก็มีเซ็งแบบไอ้ตอนที่มันวิ่งไปแล้วแบบเอ้ยทำไมแบบเมสซี่ไม่จ่ายอะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหไอ้ตอนจังหวะที่แบบเมสซี่มองหามองนานมากนะแต่แม่งไม่วิ่งแม่งยืนอะไรของแม่งก็ไม่รู้เหมือนมึงไม่ซ้อมอ่ะเหมือนมึงไม่รู้ว่าเมสซี่จะทำอะไรแต่ภาพไปที่ริมเส้นฝั่งตรงข้ามดิเบอร์99เนี่ยโอ้โหแม่งกล้าเล่นกล้าเลี้ยงแล้วเลี้ยงหลบหลอกหลังหักทุกคนอ่ะคือเลี้ยงทีเป็นหลุดอ่ะอยากได้แบบริมเส้นแบบเนี้ยแต่เราแม่งไม่เคยได้เลยเว้ยแปลกดีเหมือนกันนะครับและผมก็ขอยืนยันอีกทีนึงนะครับว่าระบบ 4-4-2 ของมาสเคราโน่เนี่ยมันอาจจะเหมาะกับนักเตะแบบอาร์เจนตินา แต่มันไม่เหมาะกับอินเตอร์ไมอามี่เลยครับนักเตะไม่มีความเร็วไม่ press ไม่ทำอะไรเลยหวังพึ่งแต่ว่าเดี๋ยวเมสซี่เอาบาร์บุสเกตซัวเรสเนี่ยจะทำเกมกันแล้วเราก็กระตอกกระแตะตามไอ้4คนนี้ไปแบบเนี้ยเนี่ยนักเตะอินเตอร์ไมอามี่ที่เหลือเป็นอย่างเงี้ยฮะอ่ะยกเว้นอยู่แค่2คนคือฟอลคอนกับยานิกไบรท์ที่กล้าทำกล้าเล่นแต่ที่เหลือเนี่ยไม่ทำอะไรเลยแบบไม่คิดจะทำอะไรเองเลยอ่ะคือเหมือนแบบลงไปโดยที่ไม่มีไอเดียครับคือลงไปเฉยๆหรือบางคนจะบอกว่าเฮ้ยวันนี้กรรมการเป่าไม่ดีเราเลยแพ้เอาจริงนะฮะอ่ะผมเข้าใจนะเว้ยที่แบบบางคนอาจจะมองว่าก็ถ้ากรรมการให้ใบแดงเราอาจจะดีกว่าคืออย่างนี้นะคือเราต้องชนะเพราะเขาเหลือ10คนเหรอคือเราจะไปหวังพึ่งอะไรแบบนี้มันไม่ได้นะเว้ยแล้วไอ้หลังเกมจริงๆเราก็ควรโดนใบแดงด้วยเหมือนกันแต่กรรมการไม่ให้แต่แบบโอเคมันท้ายเกมอาจจะไม่มีผลอะไรมากแต่นั่นน่ะคือเหลือ10คนตั้งแต่ต้นเกมคือทำไมถ้าเขา11คนเราสู้ไม่ได้เราต้องไปสู้ตอนที่แบบเขาเหลือ10คนเนี่ยเหรอมันไม่ได้นะครับเราไม่ควรโอเคกับอะไรแบบนั้นนะเราต้องโอเคกับฟอร์มการเล่นที่เราชนะด้วยความสามารถของนักเตะหรือแผนระบบการเล่นหรืออะไรก็ตามอ่ะมันไม่ใช่แบบไปโอเคเพราะเขาเหลือ10คนนึกออกปะโอ้โหผมว่าต้องปรับกันอีกพักใหญ่เลยครับคือจะ press ก็ press กันให้หมด press กันเป็นระบบไม่ใช่ press กันอยู่แต่หลุยส์ซัวเรสอย่างเงี้ยแม่งก็ตายกันดิแล้วจะทำอะไรก็ทำให้มันดีๆจะพึ่งเมสซี่ก็พึ่งไปแต่มันไม่ใช่ทุกจังหวะโอ้โหมึงให้เมสซี่ออกบอลอยู่คนเดียวคนอื่นไม่มีตีนไงมึงลงไปทำอะไรทั้งนั้นอ่ะใช่ไหมล่ะคือเห็นแล้วมันน่าหงุดหงิดนะครับแล้วขอพูดเรื่องกองหน้าหน่อยทั้งโลกเนี่ยหลุยส์ซัวเรสเป็นกองหน้าให้กับอินเตอร์ไมอามี่ได้คนเดียวอ่ะไม่เข้าใจฤดูกาลที่แล้วปล่อยคัมปาน่าไปคัมปาน่าโอเคมันอาจจะไม่ใช่นักเตะ world class เป็น class C class D อะไรก็ว่ากันไปนะแต่อย่างน้อยผมกล้าพูดว่าหลังจากนาทีที่60ไปอะไรเงี้ยแล้วส่งมาเป็นตัวสำรองอ่ะจะมีประโยชน์ต่อทีมแน่นอนเว้ยไม่ใช่แบบโอ้โหหลุยส์ซัวเรส90นาทีบ้าแล้วมันทำอะไรไม่ได้เว้ยมันน่าหงุดหงิดตรงนี้แหละทีมเรานะคือจะเสริมอะไรก็เสริมไม่สุดกะว่าจะเอาแต่นักเตะแพงๆดังๆเข้ามาอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันต้องเสริมนักเตะที่มันจี๊ดๆจ๊าดบ้างโอ้โหเกินไปผมเพิ่งชมไปแมปเองนะว่าการเสริมทัพฤดูกาลนี้ดีก็คือดีแค่กองหลังอะเพราะฤดูกาลนี้กองหลังดีแล้วนะเธอบอกกองหลังแย่ไม่ใช่นะครับตอนนี้กลายเป็นหน้าแย่แล้วงงที่หมายเลยอะไรก็ไม่รู้นะส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะไปเล่นกันที่บ้านไมอามี่นะครับซึ่งต้องยิงอย่างน้อย2ประตูถ้าเสียเพิ่มอีกเนี่ยโอ้โหยับครับเพราะว่ามันมีกฎ away goal ด้วยนะหมดสิทธิ์ผ่านเข้ารอบแน่นอนครับถ้าโดนยิงนะก็รอดูกันไปครับไม่รู้จะพูดไงเลยผมเหนื่อยกับอินเตอร์ไมอามี่นะครับบ่นพอละนะพอแค่นี้แล้วกันนะครับก็นะต่อไปก็ยังเชียร์เหมือนเดิมแหละให้กำลังใจนะครับแต่ก็ต้องพัฒนากันด้วยไม่ใช่แบบมาจมปักกับอะไรเดิมๆแบบนี้นะฮะแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะฮะช่วงนี้เนี่ยผมป่วยๆด้วยครับอาจจะทำอะไรอื่นๆช้าๆลงคลิปช้าอย่าเพิ่งหายกันไปนะครับก็กลับมาดูกันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กลับมาดูด้วยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละเจอกัน
นี่พวกกูมีองค์โดนคาบัน4 เม็ดเล่นแบบนี้แล้วที่จะเอากูลงโดนกับดักล้ำหน้ากูเข้าไปทำแบบเป็ดถึงกำงงแซวกูเรื่องคันโยแต่โดนกูโบกถึงกับลง You used to be big, now you just weak. Four at home and that's the peak. Second place, you can't even speak. Busted on top and you look so bleak. You're talking shit but your words are cheap. Now you hear crying.